สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ หรือว่าครูกุ๊กไก่ วันนี้กุ๊กมีท่ายืดกล้ามเนื้อนะคะ โดยมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นกำแพงนะคะ เราจะยกขานะคะ ขึ้นพาดกับตรงกำแพงของเรานะคะ ประโยชน์ของท่านี้ก็คือจะช่วยยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงนะคะ การยกขาขึ้นสูงเนี่ยก็มีประโยชน์ก็คือจะช่วยลดอาการบวมของเท้า หรือลดการเป็นเส้นเลือดขอดอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ลดอาการปวดหลังส่วนล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูท่ากันเลยค่ะ ค่ะ โดยเราจะปูแมทเป็นลักษณะนี้นะคะ แนวตั้งนะคะ เข้าหากับกำแพง ค่ะ เราจะเริ่มจากการที่ อ่ะ เรานั่งให้ชิดกับกำแพงก่อนนะคะ ค่ะ ค่อยๆลดตัวลงนอน ค่ะ จากนั้นยกขาขึ้นทีละข้าง ถ้าใครตึงมากนะคะ สะโพกเนี่ยอาจจะติดกับกำแพงไม่ได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันตึง พอใกล้ปุ๊บขาเราจะงอ พองอปุ๊บเราก็จะไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลัง เราก็จะใช้เทคนิคคือให้สะโพกอยู่ไกลจากกำแพง แต่ถ้าได้เราจะขยับให้ใกล้กำแพงนะคะ ไปทีละนิด ค่อยๆค่ะขยับ อ่ะ ค่ะ อ่ะ ขยับติดกำแพงละ ขาเหยียดตรงนะคะ แบบนี้ ค่ะ ก็คือเราจะยกขาให้สูงนะคะ แล้วก็ปล่อยมือวางข้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างท่านี้ไว้ เราจะค้างประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีก็ได้ถ้าเรามีเวลาทำนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยมันตึง แต่ละคนก็จะตึงไม่เท่ากันนะคะ อย่างของกุ๊กเนี่ยมันไม่ค่อยตึงเพราะกล้ามเนื้อกุ๊กยืดดี แต่เรานึกถึงประโยชน์ที่มันได้ก็คือเราได้ยกขาสูงนะคะ อย่างที่บอกก็คือจะช่วยในเรื่องของลดอาการเป็นเส้นเลือดขอด ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่แล้วนะคะ ให้เรามีสมาธิอยู่กับท่านะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีตรงนี้ค่ะ พอกล้ามเนื้อเนี่ยมันรู้สึกผ่อนคลาย มันก็จะส่งผลถึงจิตใจของเราแล้วก็สมาธิทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายกังวล คลายความเครียด ทำแล้วรู้สึกว่าเรานอนหลับสบายนะคะ หลับได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะ จริงๆท่านี้สามารถฝึกก่อนที่เราจะนอนก็ได้นะคะ อาอาจจะอยู่บนเตียงแล้วเอาขาพิงกับกำแพงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้างไว้แล้วเราก็หลับตาพักไปเรื่อยๆ ลองค่อยๆฝึกดูนะคะ ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีอย่างที่กุ๊กบอกนะ เมื่อเราทำนะคะ ตามเวลาที่เราไหวนะคะ ตอนจบให้เรางอเข่าเข้ามา กอดเข่า หายใจลึก หายใจออกยกศีรษะขึ้น และก็ลดศีรษะลง ค่ะ เวลายกตัวขึ้น ปล่อยมือข้างล่างก่อนนะคะ ตะแคงข้างแล้วก็ส่งตัวขึ้นมานะคะ ในท่านั่ง ค่ะ ลองไปฝึกดูนะคะ ท่าไม่ยากเลย เพียงแค่ท่าเดียวนะคะ ทำท่าเดียวได้ประโยชน์เยอะมากๆ ค่ะ ผ่อนคลายทั้งภายนอกแล้วก็ภายในด้วย สามารถทำก่อนนอนได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครทำแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างให้คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กุ๊กด้วย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ๊กลงให้ทุกวันเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย